Shotgun มันมี use ไม่ว่ามันจะเล็กขนาดไหน ไม่ว่าเราจะใช้ปืนอะไรก็ตาม patterning มันจะไม่เหมือนกัน เราต้องรู้จัก patterning ของปืนเรา เราจะได้รู้ว่าระยะไหนที่มันจะเข้าเป้านะครับ ยิง Up! This is strong. This is เฉยๆ Bottom! เร็ว เร็ว ทำไมเราไม่ขยับไปข้างหน้า ทำไมเราขยับซ้ายขวาหรือว่าหลัง ยิ่งใกล้ยิ่งอันตราย เรากลายเป็นเป้าที่ใหญ่ขึ้น ทั้งนั้นเราไม่ได้ move off the X เราทำให้ X มันง่ายขึ้น ไม่เอา แล้วก็ยัดเข้าไปเลย หมดแล้วครับ Good run. Change over, skin and bird shot. ไปไปไป Kneeling, kneeling. Beautiful.